นี้ที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นนะคะ คุณอานันท์ปันยารชุน อดีตนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะที่ปรึกษา คณะจัดทำหนังสือที่ชื่อว่า King Bhumibol Adulyadej A Life Work นะคะ ท่านไปเป็นประธานแถลงเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์นานาชาติ เอดิซิยอง ดิดิเย่ มิลเย่ หนังสือดังกล่าวจะเป็นเรื่องราวพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่าแล้วก็น่าสนใจ ในประเด็นที่ปกติแล้วหนังสือเล่มอื่น ไม่ค่อยจะมีการกล่าวถึง อาทิเช่น กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ การสืบราชสันตติวงศ์คณะองคมนตรี และสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ มีการเขียนและเรียบเรียงโดยคุณนิโคลัส กอสแมนนะคะ เป็นบรรณาธิการของหนังสือ Chronicle of Thailand Headline News since 1946 กับคุณโดมินิก ฟาวเดอร์ อดีตบรรณาธิการเรียบเรียงหนังสือ The King of Thailand in World Focus แล้วก็มีผู้มีเกียรติสื่อมวลชนไปร่วมงานอย่างคับคั่ง
ครับอดีตนายกอานันท์บอกว่าที่ผ่านมาคนไทยยังขาดความรู้ในการอธิบายประวัติศาสตร์ ให้ต่างชาติเข้าใจ น้อยมากที่คนไทยจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรม หนังสือเล่มนี้ได้พูดความจริงในทุกๆเรื่องที่เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย จุดอ่อนเราก็นำเสนอเราพูดถึงทั้งสองด้านไม่หนีความจริง ไม่หนีข้อโต้แย้งแต่เราก็ไม่ได้ต้องการโน้มน้าวความคิดหรือเปลี่ยนวิธีคิดของใคร อดีตนายกอนันต์บอกว่าหลังจากที่ร่วมทำงานมา1 ปีกว่าในการจัดทำหนังสือเล่มนี้ เราได้รับความร่วมมือจากหลายๆท่านที่มีความรู้เกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาทำงานร่วมกัน ข้อความใดที่ผู้เขียนเขียนมาแต่ไม่มีที่มาที่ไปเราก็ไม่ให้ใส่ และการที่ผมไปรับหน้าที่ที่ปรึกษาก็ไม่ได้ไปปรับเปลี่ยนข้อมูลแต่เราถือว่าเป็นการเข้าไปเติมเต็มข้อมูลให้มีความสมดุลมากขึ้น
ค่ะ
โดยเราคิดว่าทุกอย่างต้องทำด้วยข้อเท็จจริง อยากให้คนไทยได้อ่านกันอ่านแล้วเราจะรับรู้ว่ายังมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยรู้มาก่อน คุณอานันท์บอกว่าผมคิดว่าที่ผ่านมาหนังสือเกี่ยวกับเมืองไทยสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยยังมีจำนวนน้อยมากและที่มีข้อมูลก็ไม่สมบูรณ์ ช่วง 6-7 ปีที่ผ่านมาสถาบันพระมหากษัตริย์ได้รับการวิจารณ์ค่อนข้างมากโดยไม่ได้อยู่บนเนื้อหาข้อเท็จจริง ผมก็เลยคิดว่าเป็นเรื่องดีที่มาทำหน้าที่ที่ปรึกษาเพราะจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริงต่อคนต่างชาติอีกทั้งหนังสือเล่มนี้นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเป็นธรรมและถือได้ว่าเป็นหนังสือเชิงวิชาการที่ผู้ใดไม่รับรู้ข้อมูลในเรื่องใดก็สามารถเปิดหนังสือเล่มนี้เพื่อหาความจริงได้ทันที
ค่ะ
นายดิดิเย่เมเย่ผู้จัดพิมพ์หนังสือกล่าวว่าการเปิดตัวหนังสือเล่มนี้ในช่วงนี้เพื่อให้ตรงกับวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ 5 ธันวาคม 2554 เพราะในหนังสือเล่มนี้ยังมีเนื้อหาว่าด้วยพระราชดำริเกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วมและการบริหารจัดการน้ำและหนังสือเล่มนี้มีเนื้อหาที่อ่านง่ายเรียบเรียงโดดเด่นมีภาพพระบรมฉายาลักษณ์และภาพประกอบที่ผู้คนไม่ค่อยจะได้เห็นมากนักมาบรรจุลงในหนังสือเล่มนี้และช่วยให้ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าใจในพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็เห็นทราบว่าอยู่ประมาณ 40 เหรียญเดี๋ยวคงไปขอทราบราคาอีกครั้งหนึ่งแล้วจะมาแจ้งให้ทราบว่า 1 หาซื้อได้ที่ไหน 2 คือราคาที่หน้าปกเท่าไหร่
น่าจะประมาณ 1,200 บาท
ใช่ 40 เหรียญเห็นเขาบอกว่าวางขายในไทยภายในวันที่
นะครับครับ
5 แต่ชาวต่างคนไทยที่อยู่ในต่างแดนก็คงอยากได้บ้าง
ครับก็เห็นในเอเชียบุ๊กก็เริ่มเห็นแล้วนะครับ